สวัสดี โอ้ผมจามขอโทษทีคุณแจ๊บ
โอเคฮะ
งั้นเอาใหม่ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับเรานะครับผมโฟฟัน
มาเล่น
มาเล่น
ยา
นะ มึงเป็นส้นตีนอะไร
คุณมอสเนี่ยหยาบคายมากฮะ
วันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่ที่แบบเถื่อนกว่าเดิม
ครับผม
เมามันยิ่งกว่าเดิม
เอาแบบว่าสาระเนี่ยไม่มีเลยวันนี้ฮะ
กับ
เรามารีวิวเกี่ยวกับเบเบลดกันดีกว่า
เบเบดลูกข่างสถานโลกันวินาศสันตโลเมตร
โอ้โห คือขออีกรอบหนึ่ง
<laughs> มันคงจะไม่เหมือนเดิมนะ
อันนี้วันนี้เราอยู่กันกับเบเบเบิร์ดไม่ได้เบิร์ดธรรมดาด้วย
เบิร์ดอะไร
เบิร์ดกระโหลกนี่แหละ
<laughs>
โดยเบเบเบิร์ดเนี่ยมันเป็นยังไงฮะคุณมอสฮะ
ก็คือพระเอกของเรา
ครับผม
มิสุระอาโออิ
อันนั้นมันหนังโป๊เลยฮะ เอาดีๆ
<laughs> อาโออิวาตารุ
โอ้โหแม่
นักเรียนม.ปลายชื่อดังเขาต้องการเนี่ยรวบรวม
โอ้โห นัก นักเรียนป ห้า ไม่เหรอนักมปลายที่อะไร
<laughs> นักเรียนป ห้า ชื่อดังเขาต้องการรวบรวมพรรคพวกเนี่ยไปตีกะหรี่
ครับผม ไปประลองเบเบดนะคุณมอส
บอกให้เลยว่าการรวบรวมพรรคพวกเขาเนี่ยยากลำบากมากกว่าจะได้พรรคพวกแต่ละคนมา
แล้วก็ต้องไปแข่งตามทัวร์นาเมนต์
แล้วก็ไปตีกะหรี่
ครับผมจะตีให้ได้ไหมนะ อ่ะประมาณนี้กันเดี๋ยวเขาจะเสื่อมเสียชื่อเสียงฮะ
<laughs> ครับ
โดยวันนี้เรามีด้วยกันสี่กล่องฮะ
เริ่มต้นที่
ก็คือกล่องของคุเรไนชูกล่องของชิโรสกิแล้วก็กล่องของชาตะและปิดท้ายด้วยกล่องของพระเอกของเราฮะ
ก็คือ
มิสุระอาโออิ
<laughs> เล่นไปแล้วเล่นอีกเล่นซ้ำเล่นซาก
เล่นให้ได้คือเล่นแล้วต้องกลับไปดูที่บ้านเลยเอาอีวารุโตะฮะพูดดีๆหน่อย
ครับ
อ่ะเรามาดูรอบกล่องทั้งสี่กล่องดีกว่ามั้ง
เริ่มต้นด้วยกล่องของพระเอกโอ้โหเป็นไงโอ้โหคุณใจที่สวยงามมาก
ครับผม สวยงามฮะ
ดูนะ
ดูฮะ
ของคุณชาตะ
ดูฮะดูฮะโอ้โห
ดูว่าโอ้โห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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูดูฮะดูโอ้โหสีแดงแรงฤทธิ์ฮะดูฮะดูฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ามามาฮะมาฮะโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เป็นง่อยแล้วฮะเฮ้ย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 ไอ้เฮ้ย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  อ่ะฮะพอเราแกะกล่องมาเราจะได้สามชิ้นส่วนเป็นแบบนี้
สามส่วนอะไรสี่ชิ้นส่วนนี่ไงหนึ่งสองสามและนี่สี่
หมอยของคุณมอส <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณมอสประกอบให้ดูว่ามันประกอบยังไงบ้าง
บอกเลยว่าผมเนี่ยเล่นเบเบดตั้งแต่เด็ก
อ๋อคือเกิดมานี่คือถือเบเบดเลย
คือสายนี่คือยาวห้าสิบกิโลเมตรเลย
เดี๋ยวพูดเกินไปแล้วไม่รู้สายหาเหวอะไร
เราต้องเอามาใส่นี่
เบเบดของชาตะดีดี
ผมบอกเลยว่าผมเล่นมาตั้งแต่เด็ก
ครับผม
เมื่อก่อนเนี่ยนะแบบที่บ้านผมนี่ฮิตมาก
โอ้โห
อืม
ประกอบให้ได้ก่อนนะนี่ถ้าเกิดประกอบไม่ได้เนี่ยคือต้องต้องเรียกว่าหมาเลยดีกว่าโอเค
โอเค โอเคมันใส่ไม่ได้แล้ว
โอเค
โอเค นี่อ่า
อ่าประมาณนี้
เป็นไงโอ้โหแบบข้างในนี่เป็นเหล็กไม่ใช่เหล็กธรรมดาด้วย
เลขอะไรฮะ
เหล็กไหล
เออผมรู้แล้วคุณวอต้องเล่นอย่างนี้ ผมนึกว่าจะเล่นแบบพัฒนาอย่างเช่นพวกอ่ะไบเบเนียมอะไรอย่างเงี้ยเออเหล็กไหลโคตรไทยเลยฮะ
ลายขอบทองมาเลยฮะโอ้โหเป็นไงฮะโอ้โหสวยงามมาก
อ่าโอ้โห โอ้โหสวยงามมาก
ดูฮะดูรอบๆฮะ
อันนี้ก็เป็น
บอกเลยว่าต้องจับจองเลย
อันนี้ก็เป็นดาบฮะดาบฮะ
เฮ้ย
ก็จะเป็นอ่าเป็นแบบนี้ธรรมดาไปอันนี้โอเคนะสวย
งามงามงาม
อันนี้แดงสด
ของชูอ่ะของชู
อันนี้อันนี้เอาอีก
เอาอีกโอเค
ถูกข้อ หลายคนเขาอยากจะเล่นแล้วว่าว่ามันเป็นยังไง
บอกเลยว่าน้ำหนักนี่คือหนักมากนี่คือโยนมาเลย
ครับผม โอ้โห
ไม่แตกไม่พังบอกเลยว่าสนามเราเนี่ยไม่มี
แล้วเราจะใช้อะไรฮะ
เราใช้กระทะทองแดง
เหมือนเดิมเลยครับผม
คุณแจ๊คนี่ใช้อันนี้บ่อย
บ่อยฮะจนผมเนี่ยจะตายหาอยู่แล้ว
อืม <laughs>
อ่าฮะเนื่องจากเราไม่มีสนามเนี่ยเราต้องหาอะไรมาอะแดปไงฮะ
ครับ
โดยโดยการประลองแมตช์แรกของเราเนี่ยฮะ
อ่า
การประลองของพระเอกของเราฮะก็คือเอาอีกกับชาตะนั่นเอง
นี่ครับชาตะชาชาตะนี่ฮะแล้วก็ใส่นะหมุนหมุนไปรอบนึงครับ
คือสองคันเลยโอ้โห
นี่ฮะ
เออ
เออ
เออเดี๋ยวกูว่ามันจะพังให้ได้นะเรามาลองเล่นกันดีกว่าฮะ
เราจะเพิ่งรู้แจ๊ด
อะไรฮะ
เพื่อเพิ่มความมันมันก็ต้องมีบทลงโทษหน่อยคือใครแพ้เนี่ยจะโดนเอาขี้เนี่ยพ่นหน้า
บท คือคนชนะต้องอมขี้แล้วพ่นหน้าคนแพ้โอ้โหกูยอมแพ้ดีกว่า
ใช่โอ้โห
หนึ่งสองสามไป
เอ้ยโอ้โห
โอ้ ย
เรียบร้อยคุณแจ๊ดเรียบร้อยแล้ว
เอาไป
มึงโดนกูแล้ว
ของคุณนะเบิร์ดไปแล้ว
อ๋อเบิร์ดไปแล้วเบิร์ด
ก็คือตามตามชื่อเลยก็คือเวลาชนกันเนี่ยมันมันแยกกันคือเบิร์ด
อันนี้ถือว่าเป็นการซ้อม
ขอน้ำจิ้มไป
อ่า
อีกอันเรามาลองอีก
ของผมนี่คุรุไนชูเป็นไง
ครับผมของผมเนี่ยชิโรสกิฮะ
อ่า เนี่ยไงไงฮะไงฮะ
ยังไงฮะยังไงฮะ ยังไงฮะเอายังฮะ
โอเคห
หนึ่งสองสามไป
นึ่งสอง เอ้ยเอ้ยเอ้ยหนึ่งสอง
โอ้ยไอ้มึง สองสามไป
เอ้ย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 
ไอ้ไอ้ โอ้ทำไมคุณบอลกากอีกแล้วอ่ะ
เออกูกากพอใจไหมยัง
เอามาฮะเรามาแบบว่าให้มันฮาร์ดโหดยิ่งกว่านี้ฮะ
ด้วยกัน
โดยการใส่ หินลงไป
เพื่ออะไร
เพื่อให้มันแบบว่ามี layer อ่ะ
โอ้โหคุณเอาจริงเหรอเนี่ยเฮ้ยมันเสี่ยงอันตรายมากเลยนะ
เอาจริงเลย เฮ้ยไม่อันตรายนี่ของชิโรสกิกับวาตะนะฮะแหม
ผมผมนี่ผมเล่นอย่างนี้เลย
หมออย่างนี้เลยฮะ
นี่แล้ว
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
เล่นที่อะไร
อันนี้คือมีหินไม่พอกูใส่น้ำด้วยโอ้โหคุณแจ๊ค
อ่า อืม เป็นไง
โอ้โห คืออะไรวะเฮ้ยมึงมึงต้องการอะไรวะ
ไม่รู้ หนึ่งสองสามไป
หนึ่ง เอ้ย
โอ้โห
ถ้ามันไม่ได้เรื่องแล้วคุณแจ๊คเปลี่ยนเป็นพลาสติกใสๆดีกว่า
ครับ อันนี้อันสุดท้ายของจริงหวังว่าคุณมอสเนี่ยจะชุดลงสนามแข่งนะฮะ
เออถือลงแน่นอน
เอายังฮะ
โอเครอบนี้รอบ final นะ
ครับผม
คือใครแพ้เนี่ยโดนเอามีดแทงนะสิบแผล
โอ้โห โหดร้ายมาก
บอกให้กูตายตั้งแต่สามแผลแล้ว โอเค
เอามา
จะพูดอะไรมากมายคุณแจ๊ค
มาเลยหนึ่งสองสามไป
หนึ่งสอง เอาให้ตายลูก
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
เรียบร้อยคุณแจ๊ดเรียบร้อย
ทำไมผมกากเนี่ย
กากเกียงกระโดดคราคิกก๊อก
ครับผม
อันนี้คุณแจ๊ดนี่คือตายแล้ว
ครับผม
พอตายเสร็จปุ๊บเกิดใหม่มาเป็น
อันเฟนน็อก
อ่ะก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับเบเบดลูกข่างสถานโลกันวินาศสันตโลเมตรโอ้โห
โอ้โห
ยังไง ยังไง
ใครสนใจก็ไปซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าที่เราเห็นกันในห้องในห้างทั้งอาเซ็นทรัลเดอะมอลล์นี่เห็นมีทั่วแน่นอน
มีตัวแน่นอนว่าจะสั่งโดยตรงจากเว็บไซต์ทาคาร่าโทมี่หรือว่าบริษัท
ก็
เค ซี Toy ได้บอกเลยว่าถูกแน่นอน
ครับผมอันนี้คือถูกกว่าท้องตลาดแน่นอน
ถูกหลอกแน่นอน
ครับผมอ่ะวันนี้ก็ไม่มีฝากนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ของเราด้วย
อย่าลืมไปอุดหนุนเขาด้วยสินค้าดีมีคุณภาพของปลอมนี่ไม่มี
ครับผม ครับผมวันนี้ก็ไม่มีฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม